ไปกัน จะเดินนำหน้าพ่อทางมันแคบ มาถึงก็จะซื้อไอติมเลยเหรอเออก็ได้นะเออมันจะได้เลิกบ่นนะไป ว่าซื้อไอติมให้ลูกก่อน เออลืมถือกระบอกน้ำมาด้วยว่ะ เมื่อกี้น่าถือกระบอกน้ำมาด้วยนะ อาเตอร์กินไอติมไหม ไหนว่าตู้ไอติมนั่นไงตู้ไอติมอยู่นี่ไปเร็ว เตอร์มานี่
เอออันนี้อร่อยมาก ไปลูกเดิน
ตามองแต่ของเล่นนะ ตามองแต่ของเล่นนะ แล้ว
นะพี่บอกว่าของเล่น
ของเล่นเอาเข้าไม่ได้ต้องมาซื้อขาออกลูก เดี๋ยวขาออกเขาให้เดินเราเดินผ่านตรงนี้ต้องมาซื้อตรงนี้ โอ้ยตรงนี้มีคนเต็มเลยโอ้เขาดูห่าง แล้ว เคยมายัง เฮ้ยหมวกหล่นอ้วน เออตรงนี้ลูก ตรงนี้ไม่มีต้องไปตรงนู้นนู่นตรงนู้นที่มีหงส์อ่ะ อ๋อปลาจิ๋วเหรอ ไปทางไหนก่อนทางนี้เหมือนเดิมนะวนเหมือนเดิมนะ ข้างหลังอะระวังเลยมันจิกแม่นะ แม่ <laughs> กลัวแล้วยีราฟอยู่ข้างหลังอะเออมันอยู่ใกล้กันอย่างงี้ก็สวยเหมือนกันนะสวยไปอีกแบบ อยู่ใกล้ๆเลยครั้งที่แล้วไม่มีใช่ไหมจำได้ไหม ตรงนี้ก็ยังไม่มีร่มโอ้ เดี๋ยวเดินไปดูยีราฟไหม เฮ้ย เนี่ยสองคนทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ยีราฟไปดูยีราฟดีกว่า
กลัวเปล่า
กลัวปะ
เอ๊ะทำไมนะนอนไม่เต็มอิ่ม
ขอให้น้องกินหน่อยเต้าเต้าป้อน
เธอเอาแตะลิ้นน้องนิดนึงลูก
เต้าขา
เอาแตะน้องนิดนึงนะแตะปากน้องเธอแตะปากน้องนิดนึง
เต้าอย่างนู้นนะเอามาเร็ว
โน่นน่ะพี่เขาให้แล้วเราไม่ต้องให้เลย เราดูนะเขาให้มันกินนะเธอดูดิ ไปดูยีราฟใกล้ๆไหมเธอ แม่เดินไปนู่นแม่เดินไม่รอเลย สวยขึ้นว่ะอ้วนเนาะตอนแรกมันแบบมัน ปูหญ้าก็ยังไม่ครบอ่ะ ปูหญ้ายังไม่ครบเป็นดินเป็นอะไรตอนนี้แบบล่มหมดแล้วเนี่ยมีปลาเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีนะเนี่ยมีปลาน่ะ แต่ยังมีน้อย ไปเราไปดูยีราฟ เตอร์เดินนำไป เดินตามแม่ครับเจ๊ทานจับมือน้องหน่อยเด็ ว้าวครั้งที่แล้วเตอร์ได้ให้อาหารยัง <laughs> เอ็ดไม่สนใจอะไรจะให้อาหารยีราฟหน่อยเหรอ เตอร์ให้อาหารยีราฟกัน นี่ไงยีราฟอยู่ใกล้ๆนี่ไง เอาไหม นี่เจ๊ให้แล้วเดี๋ยวพ่อถ่ายเร็วมา
พอละ
ทานให้เลยมา เดี๋ยวพี่เขาถ่ายให้อ่ะพี่เขาถือให้ทานให้เลย ทานอยากถ่ายเองเหรอเดี๋ยวเพิ่งเขาถ่าย นี่มาตรงนี้ ยื่นไปเดี๋ยวมันก็เดินมา
กินหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มีตัวเดินมา มายัง เจ๊ เอาจะให้แบ๊วลูบหัวด้วย ให้แบ๊วลูบจมูกหน่อยทีละอันทีละอัน ให้แบ๊วลูบจมูกหน่อย แบ๊วลูบจมูก จับหน่อยเดี๋ยวลูกจับ เฮ้ย โอ้เก่ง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  อาจจะกินนะเด็กเขาจะกินนะเด็กไปตัวอื่นบ้างพอบ๊ายบาย เตอร์ไม่ให้อ่ะเพชรให้เปล่า เพชรไม่ชอบสไตล์นี้สงสัยต้องตั้ง200ทูแล้วมั้งวะ ใช่ไหม รีบจังเลยอ่ะ อีกอันหนึ่งอันหนึ่ง จ้ายังจ้ายีราฟยัง
ให้ตัวเอง แล้วก็ไปซื้อเขา
หมดแล้ว ตอนแรกไม่มีจำได้ไหม แม่ โอ้ยเขาอยู่โซนนี้กันหมดเลยอ่ะยีราฟ ซีบ้า นกกระจอกเทศตรงนู้นมันร้อนมากมั้งวะน่ะอาบน้ำกันใหญ่เลย เนี่ย เติมหมดยังมาล้างมือนี่ โอ้เข้าไปข้างในได้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไม่ต้องไปเยอะด้วยอ่ะ พอดีเลย แพนด้าแดงเหรอหรือว่าแรคคูน มันคืออะไรนะ
อะไรอ่ะ
มีป้ายอยู่ตรงนั้นเดินไปดูดิ นั่นแหละก็โคอาทีก็แค่สายพันธุ์หนึ่งของชะมดหรอมั้งลูก นั่นตรงนั้นก็มีตัวดำปื๋อเลยตัวอะไรวะ เนี่ยเตอร์เห็นยัง เมียแคท น่ารักไหมมันยืนนะเนี่ย มันยืนแล้ว เฮ้ยมีลูกมันจิ๋วด้วยกินน้ำอยู่ข้างในนะไปดูไหม อ่ะยืนแล้วมันกินน้ำ อ๋อปลาเตอร์อยากดูปลาเหรอ เฮ้ยนั่นน่ะมากันหลายตัวแล้ว ไก่มันมาแอบอยู่นี่อ่ะ เอ้ยมาแอบอยู่นี่ได้ไงอ่ะ เข้าไปเล่นกับลูกแพะไหมลูก แบะ แบะ ไซส์กำลังน่ารักทั้งนั้นเลย เอ๊ะน่ารักไหม
วายแบตจะหมดแล้วเหลือ8 นาที8
อ้าวเมื่อกี้ไม่ชาร์จโอ้ยนี่ไงหมูเตอร์ อยากให้อาหารไหม เตอร์อยากได้แบบนี้ใช่เหรอ เอาไปทิ้งถังขยะถังขยะอยู่ข้างหลังนะลูกเห็นไหมถังขยะสีบัว
เดี๋ยวพาไปส่ง
แล้วอย่ายื่นมือเข้าไปนะ อาเตอร์ไปสิลูกไปสิ อ้าวจะให้แพะ หรือหมูอันนี้ยื่นไป เอา เตอร์นี่มาให้หมูตรงนี้ นี่ลูกหมูมันชอบลูกหมูหิว แล้วควรถือด้วยดิ เราจะได้ถ่ายให้ เออไม่โยนไม่โยนลูก
ก็ถ่ายรูป
ไม่ทันแล้วไม่มีมือ เออให้ทันถ่าย เอา ถ่ายแนวนอน เตอร์ไม่โยนนะหยิบถือใส่อย่างนี้ลูกหยิบให้มัน เออหยิบเดี๋ยวมันก็มันพอมันคาบแล้วอุ้ยอุ้ยเตอร์อย่าโยนเนี่ยไม่ต้องแล้วเตอร์ไม่ต้องแล้วพอไม่ให้เตอร์แล้ว อ๋อตัวเล็กจะได้กินใช่ไหมไป พอแล้วลูกเต้อย่าเอามือไปถูเลอะแกล้งเหรอ ถือไปก็ได้ลูกไปถือไป เดี๋ยวพ่อถือไปเอาไปคืนเขา นี่ไงเต็มเลยตัวใหญ่มากนู่นตัวใหญ่พ่อมันมาแล้วเตอร์ ลงไปเนี่ย หล่นมันกระโดดงับนิ้วเลยนะ ให้ดูเฉยๆอย่ามือแหย่มันนะ เออเนี่ยเต็มเลยมาดูดิ นี่เขามีให้อาหารด้วยนี่ ปลาช่อนอเมซอน ไม่กิน อาราไพมา ก็เดินมาอ้วนนั่นแหละที่ชอบพาเดินผิดทาง เดี๋ยวไปให้จระเข้ลูกเดี๋ยวไปให้ตัวอื่นนะอันนี้มันไม่กินแครอทลูกไปมาเร็วเดินมา เดินมาเดินมาเร็ว อ่ะเร็วมาเร็วมาจ้า เอ้ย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 ค่อยๆมันขยันเดินแล้วเว้ย เอออ้วนดูให้มันเดินตรงๆเนี่ยเขามีอาหารเนี่ยเอาเปล่าให้ปลาทูเหรอ มีปลาทู อยากให้ไหมล่ะ50 บาท2 ไม้อ่ะเตอร์ไปเดี๋ยวพี่ก๊อฟถือให้อันหนึ่งเออเพชรถืออันหนึ่งอ่ะทานเพชรถือ ระวังนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะมันย้อนแสง นี่มาตรงนี้เนี่ยตรงนี้เยอะเพชรเร็ว ค่อยๆค่อยๆ ให้มันไม่แรงหรอกเพชรเนี่ยเต็มเลย หลอกให้มันโดดหน่อยอุ้ยนะเนี่ยให้มันโดดหน่อยอุ้ย ไม่เหลือ เต็มเลยเตอร์ตัวใหญ่โอ้ย พ่อมองไม่เห็นแล้ว มันรวม เอาลงไปหน่อยเด้ เดี๋ยวมันงับกันเองกันนะ โอ้ย ฐาน พอแล้ว ฐานต้องหยดลงไปเยอะกว่านี้หน่อยเออ ลงอีกลงอีกลงอีก อ้าวไป
มันไม่ได้ไปหรอกมันหลุด
เอาไปคืน เอาไปคืน ไม่มีเขาผูกเชือก ไม่มีตะขอ
ไป ตกไอ้เข้ดีกว่า
กลัวไหม
เพชรเดี๋ยวไปตกไอ้เข้สนุกกว่านี้
กลัวไหม กลัวไหม
ปะ ไปดูลิงดีกว่าปะตกไอ้เข้
เดิน ไหนอ่ะ
ไหนลิง
ไหนตัวมันอ่ะ อ้าว
ปล่อยไป
แล้วบอกมันน่ารัก
ที่มันเดินออกมาตรงนี้
อ๋อ
ไปเถอะไป
มันร้อนมันเนาะ
โคตรร้อนเลยวันนี้
มันมีตรงนี้ไง สัตว์ที่อยู่กลางแจ้งอาเตอร์ให้อะไรไหมเนี่ยยีราฟไหม ให้ม้าโพนี่ไหม
ร้อนนะเอาเย็นมา
เอ้ยระวังลูกระวังลูก
เอาอะไร
ไม่ได้เอากระบอกน้ำมาว่ะกระบอกน้ำซื้อน้ำไปกินกินได้ไหม หิวน้ำละอยากกินน้ำอย่างเดียว เตอร์ อร่อยไหม
เอาไปให้มาแคทไปก๊อฟจะได้เอาแครอทไปให้มาแคท
ดูแบลนะ จ้าอะ ไปให้ม้าไปให้ม้านู้นไป ครับจ้าจ้า
แม่พาไปให้ม้าค่ะ
ไปไป ระวังชนระวังชน จ้าโอ้ยอย่าลากดิแม่ลูกเดินไม่ทัน ระวังลูกหล่นว่าแล้ว ว่าแล้วไม่มีผิด
โอ้กิน
เอาใหม่มีอีก
มันต้องจับอ่ะ
อ่ะ
เอา
ไม่ต้องแล้วอุ้นก็ให้ไปเลยเออ อ่ะ ให้ตัวนี้มั่งดีกว่ามันรอตั้งแต่แรกแล้ว ฟันเหลืองนะเนี่ยฮะ ฟันเหลืองมากกัดกันแล้ว อย่ามาแย่งขา เดี๋ยวทานจะถ่ายรูปทานเอามาเข้าไปดิ
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ค่ะ น้อยพี่
ทำอะไรอ่ะ เลื่อนเลื่อน อย่าออกมานะจ๊ะ ทางไหนไป
อ่ะแล้วเข้ามาพี่เลย
เออ ไปเลยเอาแล้วอยากเข้ามาเฉยๆเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรมาเราถ่ายรูปให้สอง
ถ่ายรูปเออถ่ายรูปไปเดี๋ยวอันนี้ถ่ายวิดีโอไปทานให้พี่เขาถ่ายรูปไปเอาอาหารมาตั้งเลยเดี๋ยวมันก็มาทาน มาแล้วมาแล้วนั่นเนี่ย
มองกล้องนะ
อ้าวโดดมาทำไมล่ะจ๊ะฉันไม่มีอาหาร น่ารักเด่นเนี่ยอ๋อมันหาพี่นี่ไง <laughs>
เดี๋ยวแบมือจับกล่องไว้แน่นๆนะคะ
กล่องไว้อะ โอ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ เออปล่อยให้มันหยิบไป อย่าไปฝืนมัน มาโดดมา
ใครให้คะ
ให้เขาให้เลยครับให้เขาให้เลย มันถ่ายอย่างเดียว มาเป็นเพื่อนกันเฉยๆ <laughs> เอาแล้วแย่งกันใหญ่เลย เอามันเกาะหัวด้วยทานเอา ถ่ายใกล้ๆหน่อย <laughs> ปล่อยมันมันไม่เจ็บ
นี่ค่ะถ่ายวิดีโอและรูปให้ค่ะ
เดี๋ยวทานอย่าเพิ่งนะ เออ อย่าเพิ่งไปนะขอถ่ายหน่อยเออเก่งว่ะ <laughs> ไม่มีของก็มาเหรออยากได้อะไรอ่ะ เก่งอ่ะ มันเคยกัดบ้างไหมพี่ กัดเพราะอะไรอ่ะ อ๋อจะเอาแค่อาหารนะคิดว่ามีอาหารอะไรอย่างเงี้ยเอา <laughs> หมดยังอ่ะ เอาถ่ายหน่อยดิเอาเกาะปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปดูดิปีนขึ้นไปดูดิ <laughs> รู้เรื่องคลิปเป๋งเลยวะ ไหนอะเตอร์อยู่ไหนเนี่ยพาไปดูใกล้ๆเตอร์ดิ เอ๋ไปด้วยกันเลยไหมล่ะ เอาไปด้วยกันเลยไหมล่ะ เอาไปด้วยกันเลยไหมล่ะ
ยิบไม่เคยนะ
เดินมาเกาะเขาอยู่นี่ มันคิดว่ามีอาหารต้องโดดมาใหญ่เลย นี่แล้ว นี่ มันเกาะพ่อใหญ่เลยหอมด้วยนะกินเหมือนแมว กินเหมือนแมวเลย อ่ะปะปะ อ่ะปะ ไม่มีอะไรหรอก ไปเดินไปให้อาหาร ไปให้อาหารมันกินไม่ได้นี่มันกินได้อารมณ์ น่ารักไหม บอกมานิกดิ เอาไว้บ้านอะขังไว้บ้านพอกลับมาไปที่ เตอร์เดี๋ยวไปให้อาหารจระเข้เตอร์ช่วยถือด้วยนะ โอเคไหมลูก <laughs> เออเธอกลัวเปล่า เธอกลัวไหมอ่ะดูดิ ทำอะไรกันเนี่ย เอา เฮดอันหนึ่งทีละคนทีละคนจะได้ถ่าย ทีละคนใครก่อนเลย
ตัวใหญ่ดีนะ
ไม่ ไปทีละคน อ้าว เตอร์เอาใจช่วยเจ๊ดิ มันไม่กระชากไม้หล่นแล้วก็ถือแน่นๆสิ เดี๋ยวมันก็กินหย่อนไปใกล้ๆหน้ามันเนี่ย ทานยื่นไปอีก
พ่อปลาจิ๋ว
มาแล้วมาแล้ว โมโหแล้ว
พ่อดูนู่น
ครับมีปลาจิ๋วใช่ เตอร์อย่ายื่นมือเข้าไปนะ ยื่นไปถึงเลยทานให้มันกินไปเลยทีเดียวอ่ะ ไม่ต้องไปหลอกมาแล้วมาแล้ว ทานเอาเข้าใกล้ๆหน่อย
เจ๊เอาข้างหลังไปเลย ก็กลัวถือเถอะ
โธ่ โธ่ กล้องก็ต้องถ่าย อ่ะกินไปแล้ว พี่
เกียร์อะไร
อะไร เออไม่ต้องกลัว เตอร์เดี๋ยวเลอะอาทานถือไม้หน่อยดิ ถือเนี่ยมันมาใกล้แล้วเนี่ยเพชร เออหย่อนลงไปใกล้ๆอีกยื่นเข้าไป เอองัดเลยงัดงัดปล่อยมันเลย เดี๋ยวมันก็ขาดเขาผูกไว้เบาๆเพชรปล่อยให้มันเคี้ยวเยอะๆหน่อยดิ เพชรก็หย่อนลงไปเยอะๆดิมันงับไม่ถึง เพชรหย่อนลงไปให้ลึกๆดิ เหลือติดเดียวให้มันไปเถอะ มันผอมอะ มันผอมหรือมันแก่วะ
นี่ท่านเจ๊จับนะ
เสียเวลาจริงๆเลย
แม่ก็แสบ
ไม่อะพ่อไม่ถ่ายรูปพ่อจะถ่ายวิดีโอ
ไม่เคยโดนแดดไง
โดย เดี๋ยว
ไป
จ้าก่อนจ้า
จ้าไป
จ้า ไป
แสบมากเลย
ไม่มันไม่กินลูกมันอิ่มแล้วลูก
มันมาแดดไง
ฮิปโปอิ่มแล้วไปทางนี้ดิ ทางนี้มีทางลงเปล่าเอาไม่มีเว้ย
ลงไปในกรงฮิปโป
ให้ดิ มันอิ่มแล้วมั้งเนี่ย
พอมันเขียนว่า
อ่ะเดินเข้ามานี้เค่ะ ลองเหยียบเข้าไปนี่ลื่นหัวแตกเลยเนี่ย ตะไคร่เต็มเลยเนี่ย นี่ไงตอนนี้อาจจะกิน กินไหมจ๊ะ คาปิบาร่า คาปิบาร่าอิ่มเปล่า เฮ้ยอ้วนระวังลื่นนะเพชรอย่าเดินลงเหยียบน้ำนะลื่นนะ เตอร์ เตอร์ระวังอย่าเหยียบน้ำนะลูกลื่นนะ เออก็ส่องกระจกทุกวันน่ะ เออเหมือนว่ะ ตาเหมือนเลยอะ ตาตีใครตาตีเหมือนอ่ะ เอ้ยระวังอย่าเหยียบน้ำนะเพชรมันมีแต่ตะไคร่มันลื่นมาก เพชรล่วงเลยนี่พี่ก๊อฟไม่พี่ก๊อฟถ่ายวิดีโออย่างเดียวอ่ะไม่ช่วยด้วย ตะกุยขึ้นมาเอง
ร่วงไปปุ๊บเหมือนเลย คาปิบาร่าสายพันธุ์ใหม่
มันร้อนมันไม่ได้อิ่มกันหรอก
ก็ว่ามันร้อน
แต่มันก็น่าจะอิ่มกันพอสมควรแล้วแหละเพราะที่นี่น่าจะมีคนเลี้ยงดูดี
ขนาดคนเรายังร้อนเลย
ไปเดี๋ยวแม่จะกลับบ้านแล้วแม่ก็ร้อน
ไป
ก๊อฟถ่าย
เฮ้ย